สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ เป็นข้อความจากบทสนทนาภาษาอังกฤษพื้นฐานค่ะ ในข้อมูลชุดนี้เนี่ยก็จะมีพวกวลีภาษาอังกฤษที่ใช้บ่อยๆ พร้อมคำอ่านแล้วก็คำแปลไทยมาให้ด้วย เราจะมาลองดูกันค่ะว่าวลีง่ายๆ พวกนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันสำคัญยังไง แล้วก็เอ่อรูปแบบที่เขาให้มามันช่วยให้เราเรียนรู้ได้ดีขึ้นจริงไหม ลองมาลงรายละเอียดกันเลยนะคะ เริ่มจากหมวดแรกเลยไหมคะ พวกทักทายอย่าง Good morning สวัสดีตอนเช้า How are you คุณสบายดีไหม What's your name คุณชื่ออะไร แล้วก็มี Nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จัก หรือ Where are you from คุณมาจากไหน ดูเหมือนเออเป็นคำพื้นๆมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ดูเผินๆ ก็เหมือนเป็นคำพูดธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปอีกนิดนึง คือวลีพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เปิดบทสนทนานะครับ แต่มันเป็นเหมือนเครื่องมือแรกเลยในการสร้างความสัมพันธ์เบื้องต้น การใช้คำพวกนี้มันแสดงถึงความเอ่อความเป็นมิตร การเปิดรับ แล้วก็เป็นมารยาทสากลด้วยครับ อย่าง how are you นี่น่าสนใจนะครับ ในหลาย ๆ วัฒนธรรมที่ใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยเอ่อบางทีมันก็ไม่ใช่คำถามที่ต้องการคำตอบแบบละเอียดเรื่องสุขภาพเสมอไป แต่มันเป็นเหมือนเออสัญญาณเริ่มการปฏิสัมพันธ์มากกว่าครับ
อ๋อ ค่ะ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คือไม่ได้แปลตรงตัวเป๊ะๆเสมอไป แล้วการที่ข้อมูลนี้เขามีคำอ่านภาษาไทยมาให้ด้วยล่ะคะ เช่น good morning หรือ how are you อันนี้มันมีประโยชน์มากกว่าแค่เรื่องช่วยออกเสียงหรือเปล่าคะ
สร้างความมั่นใจให้คนที่เพิ่งเริ่มเรียน ให้กล้าพูดออกมานะครับ ซึ่งไอ้ความมั่นใจนี่แหละครับ เป็นปัจจัยที่แบบว่าสำคัญมากๆเลยในการเรียนภาษาใหม่ ๆ พอรู้ว่า เออ เราพอจะออกเสียงได้ใกล้เคียงนะ มันก็เหมือนปลดล็อกด่านแรกไปได้เลยครับผม
เข้าใจเลยค่ะ มันช่วยให้กล้าเริ่มนะคะ ทีนี้มาดูหมวดต่อไปกันค่ะ เป็นเรื่องการขอความช่วยเหลือ หรือเวลาเราไม่เข้าใจ อย่าง can you help me คุณช่วยฉันได้ไหม I don't understand ฉันไม่เข้าใจ หรือ please speak slowly กรุณาพูดช้าๆหน่อย วลีพวกนี้เหมือนจะเอาไว้ใช้ตอนที่เอ่อการสื่อสารมันเริ่มติดขัดใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ และความสำคัญมาก ๆ ของมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ คือในทางภาษาศาสตร์เชิงปฏิบัติเนี่ย การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพจริง ๆ มันไม่ได้วัดกันแค่ตอนที่ทุกอย่างราบรื่นนะครับ แต่วัดกันตอนที่เราเอ่อสามารถจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้ยังไง วลีพวกนี้เป็นเครื่องมือสำคัญเลยครับ ที่จะช่วยซ่อมแซมบทสนทนา ไม่ให้มันหยุดไปเฉยๆ แล้วก็ยังช่วยเอ่อรักษาหน้าของผู้พูดด้วยทำให้การสื่อสารมันไปต่อได้ครับ
อือหือการรู้วิธีรับมือเมื่อไม่เข้าใจนี่สำคัญจริง ๆ นะคะ แต่มีคำถามนิดนึงค่ะว่า ถ้าเราใช้ I don't understand บ่อยๆ ตอนแรก ๆ เลยเนี่ย มันจะทำให้เราดูเหมือนแบบไม่พยายามหรือเปล่าคะ หรือมันจะส่งผลเสียกับการฟังระยะยาวไหม
อืม เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือมันต้องหาจุดสมดุลนะครับ ในช่วงแรก ๆ เลยเนี่ย วลีเหล่านี้จำเป็นมากครับ เพื่อให้การสื่อสารมาเดินต่อไปได้ แต่พอเริ่มเก่งขึ้นแล้ว ผู้เรียนก็ควรจะพัฒนาทักษะอื่นควบคู่ไปด้วย เช่น การเดาความหมายจากบริบท หรืออาจจะเปลี่ยนไปใช้คำถามอื่น เช่น could you say that again หรือ what does X mean แทนที่จะบอกแค่ว่าไม่เข้าใจอย่างเดียว ก็เพื่อให้การเรียนรู้มันก้าวหน้าไปได้ด้วยครับผม
ชัดเจนเลยค่ะ ต้องปรับไปตามระดับของเราเองนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมวดการถามตอบข้อมูลจำเป็น หรือบอกความต้องการพื้นฐาน เช่น How old are you? คุณอายุเท่าไหร่ Where is the toilet? ห้องน้ำอยู่ที่ไหน หรือ How much is this? อันนี้ราคาเท่าไหร่ แล้วก็ I'm hungry. ฉันหิว
ครับ กลุ่มนี้จะสะท้อนความจำเป็นในชีวิตประจำวันเลยนะครับ ทั้งเรื่องส่วนตัว เรื่องการเดินทาง การซื้อของ หรือแม้แต่การบอกข้อมูลส่วนตัวง่าย ๆ อย่างอายุ ซึ่งจริง ๆ แล้วแม้จะดูเป็นคำถามง่าย ๆ นะครับ แต่ว่า how old are you เนี่ย ก็ต้องดูความเหมาะสมทางวัฒนธรรมด้วยนะครับ บางทีบางบริบทก็อาจจะไม่ควรถามครับผม
อ๋อจริงด้วยค่ะ เรื่องความเหมาะสมทางสังคมนี่ก็สำคัญ แม้จะเป็นวลีพื้นฐานนะคะ และหมวดสุดท้ายค่ะ การแสดงความรู้สึกง่ายๆ กับการกล่าวลา เช่น I like it ฉันชอบมัน หรือ see you later แล้วเจอกันนะ
ครับ สองวลีนี้ดูเหมือนจะง่ายที่สุดเลยนะครับ แต่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย I like it ก็เป็นการแสดงความรู้สึกความคิดเห็นเชิงบวกแบบง่ายๆ ส่วน see you later หรือคำลาอื่นๆ เนี่ย ก็มีหน้าที่สำคัญในการปิดท้ายบทสนทนาให้มันเอ่อดูนุ่มนวลแล้วก็ช่วยรักษาความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้ครับ เหมือนเป็นสัญญาณบอกว่าโอเค การคุยครั้งนี้จบลงแล้วนะ แต่เรายังรู้สึกดีๆ ต่อกันอยู่
สรุปแล้วนะคะ จากที่เราดูกันมาทั้งหมดเนี่ย แม้ว่าจะเป็นแค่วลีภาษาอังกฤษพื้นฐานมากๆ แต่เบื้องหลังการใช้งานจริง ๆ มันก็มีความซับซ้อนอยู่นะคะ ทั้งเรื่องการสร้างความสัมพันธ์ การเอ่อจัดการบทสนทนาให้ราบรื่น แล้วก็ต้องดูบริบทสังคมด้วย
ถูกต้องเลยครับ แล้วรูปแบบการนำเสนอของข้อมูลชุดนี้นะครับ ที่มีทั้งตัววลีคำอ่านแล้วก็คำแปลให้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเอ่อเหมือนนั่งร้านหรือ scaffolding ที่ดีมาก ๆสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเลยครับ มันช่วยลดความกังวลทำให้ก้าวแรกในการเรียนมันง่ายขึ้นเยอะเลย แล้ววลีที่เขาเลือกมาก็ถือว่าครอบคลุมสถานการณ์พื้นฐานที่จำเป็นได้ดีทีเดียวครับ และทั้งหมดนี้เอ่อมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่า นอกเหนือจากการที่เราจะจำวลีสำเร็จรูปพวกนี้ไปใช้แล้วเนี่ย การที่เราหมั่นสังเกตอย่างตั้งใจ ว่าเจ้าของภาษาเขาใช้ภาษาจริง ๆ ในสถานการณ์ต่างๆยังไง รวมไปถึงการฝึกฟังฝึกจับบริบท มันจะช่วยยกระดับความสามารถของเราจากแค่พูดได้ ไปสู่การสื่อสารเป็น ได้อย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็เหมาะสมจริง ๆ ได้ยังไงบ้าง อันนี้คงเป็นก้าวต่อไปที่น่าสนใจมากๆในการเรียนภาษาเลยครับผม